บอสโจเลยแว่นมา ไปทำอยุ่ใส่นี่ไปทำอยุ่ใส่บ้านนี่
ปากข้างใหญ่
โอ้ยมาอยู่ เนี่ยคันบ่ได้ไปขี่มอไซค์มาบ่ได้มาง่ายเลยเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะบอสโจ บอสโจกับพี่นิกกี้แว้นมาคนละคัน
เอามันคนดังนะ
คนดังค่ะบอสบอส
แม่ครับแม่โอเค
เนี่ยค่ะพี่น้องบอสโจกับแม่เจ้าภาพนะคะ
เอาพ่อคุณพ่อเข้ามา
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าภาพนะครับนี่เจ้าภาพ
แว่นมาคนละคันค่ะกับพี่นิกกี้
ขอบคุณนะครับที่สนับสนุน
ขอกล้องใหญ่นะครับ
สาวน้อยเพชรแพง
ขอกล้องใหญ่
การแสดง
คุณแม่มองกล้องหน่อยครับ
ได้ครับมีการมีงานผมจะใส่อีกด้วยครับเด้อแต่ว่ามันพื้นที่ห้องติดลมน้อยๆว่าครับ
คุณแม่คุณพ่อมองกล้อง
ครับเพราะเป็นหยังผมเอาแมคโครสำรองไปให้ด้วยแล้วครับ คนมันอยู่ผมอยู่เลยครับ เยอะมาก แต่แค่งานปิดวิกเก็บบัตรคนก็เยอะทุกวันอันนี้ยิ่งเป็นงาน
<laughs> รอโดนมาค่ะ เพราะว่าบอสรถติดนะคะพี่น้อง บอสรถติดแล้ว บอสรถติดแล้วอ่าทีมงาน
ตำรวจไปแล้วอยู่ปากทาง
ทีมงานไปรับนะคะเวียนมอไซค์ไปครับ <laughs> สู่ชีวิตค่ะพี่น้อง
โอ้เห็นตัวจริงขึ้นรอแต่ว่าโจ
แฟนคลับบอสหลายค่ะพี่น้องเมื่อแฟนคลับมารอถ่ายรูปกับบอสหลายนะคะ
อ้าว
มารอบอสโจ
เดี๋ยวตอนนี้กำลัง
นี่ค่ะ
ลงไปแทงเงินเนาะพระเอกเพื่อจะหาเงิน ทำบุญกับเจ้าภาพเขาวัด
เนี่ยค่ะพี่น้อง
เฮามาเฮาหาเก้าอี้เจ้าภาพนั่ง
<laughs>
ผู้ใจเงินแม่แม่
ว่าในเบิ้งนะครับมันยังไม่ได้เข้าไปเลย
เพื่อนเนี่ยเขาไปเล็กน้อยเลย
มันไม่มีหมองว่างนะพ่อ
ครับป้าเดี๋ยวผมไปแจ้งหน้าแจ้งตา
บอสจบมาเข้าแต่งหน้านะคะพี่น้อง
ไม่นี่ครับพ่อ
<laughs> นี่นี่พี่น้อง เพิ่งนี่นี่บอสขี่ พี่ตะกี้ขี่คันนี้มาเลยพี่น้องเขาไปหับอยู่ปากทางคุณน่ะนี่ ไปเว้นมาเมื่อกี้ สุดยอดนะคะพี่น้องคุณแม่ได้ถ่ายรูปกับบอสแล้วนะคะ มีแฟนคลับมารอบอสหลายค่ะเมื่อกี้ทั้งหลังเพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นเข้าได้รูปบ่ทันได้นะคะพี่น้องเพราะว่าไอ้ เพิ่นจะฟ้าไปแต่งหน้าพี่แต่งตัวนะพี่น้องเดี๋ยวบอสก็จะได้ขึ้นโชว์กันนะคะ แม่เจ้าภาพตามเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นให้ทีมงานเดี๋ยวบอสให้ทีมงานเข้ามาเชิญคุณแม่นะคะเมื่อกี้ บอสบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานอ่า เมื่อกี้คุณแม่เซลอยู่เมื่อกี้ <laughs> เปิดคนหลายแห่งจนวันนี้หมองนางมาสั่น ค่ะบอสบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทีมงาน มาดูมามาดูแลนะคะ เนี่ยค่ะแฟนคลับบอสโจ <laughs> โอ้ค่ะ โอ้คุณแม่น่ารักมากเลยค่ะพี่น้อง แต่ค่ะแฟนคลับเพิ่นมาล่อบอสเมื่อกี้ แต่ว่าบอสเอ่อฝ้าวไปแต่งตัวนะพี่น้องเนาะนะคะแฟนคลับ บอสโจนะคะ ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊หมูไว้น้ำในเด้อพี่น้องจากนี้ไปทั่วแถวแถวขอนแก่นขอนแก่นเมืองเลยเนี่ยค่ะที่ที่มันจะมีงานอยู่เนี่ยค่ะที่จะถึงนี่เนาะ เดี๋ยวเจ๊หมูตามไปแน่นอนค่ะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ในเด้อ อ่า พี่ชัยยังไม่นอนเหรอครับสายจอเพ้อเพ้ออ๋อ <laughs> ทักทายกันมาค่ะพี่น้องอะไรฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ เดี๋ยว เวลาค่ะมื้อเจอกันแน่นอนค่ะพี่น้องหนองบัวลำพูอำเภอโนนสังนะคะเจอเจหมูแน่นอนเดี๋ยวเจหมูไปปักหลักรอเลยมื้ออื่นอ่าเดี๋ยวไปปูสาดไว้เขียนป้ายยังไงเลยบัดนี้ อ่าหน้าห้านกลางเวทีเลยนะคะ แต่ว่ามือนี้คนหลายแห้งอีหลีคนหลายค่ะอีหลีพี่น้อง กดติดตามให้แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี หลาทุกท่านนะคะขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงขอบคุณ เอฟ ซี บอสโจขอบคุณ เอฟ ซี พี่ๆศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณอ่า ทุกๆท่านเลยนะคะที่กดไลค์กดติดตามให้กับเจ๊หมูเจโอทัวร์ Official นะคะพี่น้องอ่าจังหวัดน่านกดให้แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พี่แอดมินนะคะพี่อ่าไออุ้ยนะคะแล้วก็พี่ตินะคะแล้วก็พี่หมอนะคะที่อ่าซอยดูแลอ่าระบบ อ่าเคยเนียงคอมเมนต์นะคะที่บ่ให้เกียรติช่องแล้วก็บ่ให้เกียรติแฟนคลับเฮาเนาะค่ะอ่าขอบคุณหลายๆที่ที่ซอยอ่าซอยเบิงซอยแง่งให้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวเจหมูจะ เป็นเป็นลูกค้าอุปกรณ์การเกษตรของเจ้าภาพจากเชียงใหม่โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแทนแม่เจ้าภาพด้วยนะคะที่เข้ามารับชมเมื่อกี้คุณแม่ยืนอยู่นี่แหละค่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปน่าจะไปเตรียมตัว น่าจะไปเตรียมตัวแล้วก็ไอ เปิดไว้ยังไปเตรียมตัวแล้วกันเดี๋ยวคุณแม่จะขึ้นไปเบิ่งทั้งเวทีนะคะพี่น้องอ่าเจ๊หมูแอดมินสุดยอดขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะคะพี่น้องอ่า บ่รู้ว่าแจ้งสิขอบคุณจังใดโอ้คนเขามาเบิ่งหลายนะคะเจหมูบ่เคยแบบ มื้อนี้ก็คนหลายแห้งเจหมูอ่ะตั้งแต่ไปเบิ่งมาแล้วมาเขาท่านนี้คนหลายเสียฤดูกาลนี้นะ ฤดูกาลนี้คนหลายเลยค่ะ ที่อื่นก็อาจสิหลายเนาะพี่น้องแต่ว่าเจหมูอ่ะบ่ได้ไปเจหมูบ่ได้ไปนะคะหม้องอื่นก็อาจสิหลายคือกันจังจังเมื่อคืนนี่แล้วเมื่อคืนนี่แม่เจหมูก็บอกว่าเมื่อคืนนี่คนหลายนะคะอยู่ อยู่โคราชคนก็หลายเมื่อคืนนี่เจหมูบ่ได้ไปนะหมูเพราะว่ากลับมาจากนครพนมจากไปเบิ่งลำเพิ่นโชว์กัน ยาวเลยค่ะรับยาวเลยเมื่อคืนนี่ อ่าอะไรพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเห็นคนเห็นรถเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เห็นรถอีหลักเอาเนาะ อ่าเจ๊หมูบอกคนที่จัดกทมเนี่ยให้จัดที่บางขุนเทียนกทมด้วยครับ มาตอนนั้นเห็น อันนี้ยังเกาะ บางบอลบางบอลอยู่ไกลบ่อยู่ไกลบางขุนเทียนป่ะค่ะตอนนั้นเห็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะไปอยู่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลำเพิ่นโชว์กับมีลงกรุงเทพนะคะพี่น้องฝากติดตามให้ลำเพิ่นโชว์นำเนี่ยเนาะ เดี๋ยวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวเจ้หมูอ่านคิวให้เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคิวงานให้นะคะเจ้หมูต้องเปิดเบิ่งก่อนเพราะว่ามันหลายหม่องแต่ที่หมูที่แน่ๆปืนโน้นสังนะคะที่เจ้หมูเห็นในในไอ ในอ่าตารางนะคะตารางงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะแล้วก็ไอ แถวขอนแก่นนะคะพี่น้องที่เจ้หมูเบิ้งไว้อะเดี๋ยวเจ้หมูจะไปเกือบทุกงานนะคะฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปหน้าเวทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราจะไปหน้าเวทีแล้วแต่ว่า อาจจะเดี๋ยวจะล่วงไลแล้วนะพี่น้องนะ จะขออนุญาตนะคะขออนุญาตพี่น้องเลยค่ะ อ่าเพราะว่าช่องใหญ่เพิ่นมีการไล่นะคะวันนี้เจหมูจะ ขอจะลงไลฟ์เท่านี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเต้ยลานะคะ ตอนเต้ยลาเดี๋ยวจะผมมาไล่ให้เบิ่งใหม่นะคะ ตอนเจอเต้ยลาแล้วก็ว่าเบิ่งบรรยากาศว่าคนสิเหลือหน่อยเหลือหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าช่วงเต้ยลาวันนี้นะคะงานที่ภูเวียงวันนี้ มื้อเช้าพอกันนะคะไล่เดี๋ยวขึ้นไล่ให้เบิ่งนะคะพี่น้อง อ่า เนาะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ จัดครับแต่เขาเปลี่ยน อ๋อแมนแมนค่ะแมนเราบอกเรื่องงานยงเทพป่ะค่ะ นะคะพี่น้องเอ้าเดี๋ยวเจ๊หมูขออนุญาตลงไลฟ์ไว้ เบิ่งรถผู้ใดพี่น้อง เป็นรถพี่สูบ่รถผู้ใดอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า รถผู้ใด เดี๋ยวพอเห็นป้ายทะเบียน ไฟจ่าจ่าค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง ทะเบียนขอนแก่นมารถผู้ใดฟอร์จูเนอร์รถพี่สูอ่ะรถใคร เดี๋ยวพอเห็นป้ายทะเบียน ไฟมันจ้านะจะหมูเดียวพอเห็น ทะเบียน แปดเจ็ดสี่ห้าอ๋อ มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะฝั่งนี้บ้าง หนูลองรถนะคะ รถป๋ารถป๋าค่ะแต่พี่สุน่าจะลงแล้ว พี่สุน่าจะลงแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ